โอ้ สดสดใหม่ๆคาต้นป้าพี่น้องมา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 กินสมครับพี่น้องมามา
แม่กินแทนหนูได้ไหม
ป้ากินสมน้ำกันครับพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ เอานี่นี่
มามามา
นี่นี่
มะยมสดๆ
กินแบบ
เห็นป่ะเนี่ย
ค่ะ
นี่
มา
อยากจะบอกว่าไม่ต้องมาเก็บนะคะเก็บที่ต้นนี่แหละค่ะ
เขาบอกว่าห้ามเก็บเขาบอกห้ามเก็บฉะนั้น
ที่ต้นเลย
อืม
ปรับห้าพัน
นี่ นี่นี่
เราก็กินไปเลยที่ต้น
สดสดคาต้นเลยมา
อยากจะบอกว่า
อืม
กินคาต้นเลยค่ะไม่ต้องไปไหน
เปรี้ยว
อืม
พี่ไม้ใบเมื่อไหร่ไม่จะได้กินเนี่ยอีมะนาว
อืม
พี่ใหม่
มามามาพี่น้องมา
แถว
อืมอืม
จับตรงต้น อ่าพี่ไม้มาคัดขวางหนู
มามาพี่น้องมา
อืม
กินน้ำกันครับมามา
ไหนอ่ะ อ่ะอ่ะ
อ่า
อ่า
จริง
นี่
ไม่กระเพาะ ค่ะ
เอาไหมลูก
อ่ะจะเอาบน
เดี๋ยว
จะบนต้น
อืม
จะบนต้นน่ะ
เอามา เอาถุงไหม
อืม
อืม แม่งปีนต้นไม้ไปก็ได้
อืม เอา
เออ
มาจิ้ม
ของหนูอ่ะ
เนี่ยของหนู
เนี่ยนะ
อ่ะ อ่ะโชว์ โชว์ไปเลย
หนูหนูโชว์ไม่ได้มันจะตก
อืม
เอา
มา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 
ถ้าพ่อตัวสูงพ่อก็ต้องยืนตรงนี้
ว้าหมยมหมยมลุกลุก อ่ะมามา
ให้ไปอีกมาช่วย
ป้าป่า
อืม
คำโหดเลยนะคำมา พี่น้องมาจวดครับจวดจวดจวดแก้ง่วงแก้ง่วง
นี่ค่ะ
อืม
โชว์หน่อยพี่ไหมโชว์
อ่ะ
โอ้ยมันมันมันไอ้เจียวพริกมัน มันคือเจียวปลาร้าเนาะ อืม
โอ้
เอาเมื่อนี้พาพี่น้องมากินส้มหมึกยมนะครับโอ้แซ่บหลาย ส้มคักอำลำ ส้มอำลำนะ เว้ย จุดจุดมันต้นต้นมาสาดมึงสาดให้พี่น้องมึงเนี่ย โอเคครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ